Steel Ball Run กำลังจะมาแล้วใช่ไหมฮะ สิ่งที่คนคาดหวังอาจจะเป็นงานภาพ เอฟเฟกต์หรืออะไรต่างๆ นานา แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมรอสำหรับภาคนี้เลยก็คือ สิ่งที่ทุกคนได้เห็น ไม่สิ ได้ยินใน intro เปิดคลิปนั่นก็คือ จะมีอนิเมะสักกี่เรื่องครับ ที่ได้ฟัง Sound effect แล้วรู้สึกถึงความแตกต่าง มันทั้งหนักแน่น ดุดัน และยังอลังการสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงลบวัตถุของ The Hand เสียงกดน้ำหนักของ Echo ทั้งหมดทั้งมวลครับ เป็นฝีมือของยาซึมาสะโคยามะ sound designer ของเรื่องนี้ โดยเฮียแกเนี่ยจะดูแลเรื่องนี้ตั้งแต่ภาค 2 ยันภาคล่าสุดเลย และยังมีผลงานจากอนิเมะเรื่องอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็น Fire Force Dr. Stone หรือ Berserk เสียงประกอบส่วนใหญ่ก็มาจากเฮียโคยามะเนี่ยแหละฮะ โดยเอกลักษณ์ของเฮียแกเนี่ยจะเน้นไปที่ความทรงพลังหนักแน่น ดุดันในย่านความถี่ต่ำหรือที่เรียกว่าเบสและคลื่นกระแทกหนักๆฮะเพื่อให้รู้สึกถึงแรงปะทะที่รุนแรงมากขึ้น แต่คงจะมีคำถามที่ว่า เฮ้ยพี่ แล้วภาคแรกใครเป็นคนดูแลเรื่องเสียงฮะ ผมก็ว่าภาคแรกก็ฟังดูดีนะครับเนี่ย ในส่วนของภาคแรกนะครับ คนที่ออกแบบเรื่องเสียงในภาคแรกก็คือคุณอิจิโอคุดะ และจะมีผู้กำกับเสียงเป็นมิฮิโตะฮิวานามิ โดยคุณมิฮิโตะเนี่ยก็กำกับเรื่องเสียงตั้งแต่ภาคแรกยันภาคล่าสุดเลย ถ้าอธิบายให้เข้าใจก็คือคุณโคโกยามะเนี่ยจะทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องเสียงประกอบ ส่วนคุณมิโฮโตะเนี่ยจะทำหน้าที่กำกับเรื่องเสียง คุณโคยามะครับเคยให้สัมภาษณ์ว่าการทำอนิเมะเรื่องโจโจ้เนี่ยหรือว่าการทำเสียงกับเรื่องโจโจ้เป็นอะไรที่ยากมากครับเพราะเขาจะต้องทำเสียงจากมังงะที่แฟนๆจินตนาการเอาไว้ออกมาให้มันเป็นไปได้ครับแน่นอนครับว่าตอนเราอ่านมังงะนะฮะเราไม่รู้หรอกนะฮะว่าเสียงที่มันออกมามันจะเป็นยังไง แต่ว่าอาจารย์อารากิจะใส่สิ่งหนึ่งที่เรียกว่าโกอิงโกะหรือที่เรียกเป็นภาษาไทยบ้านๆเลยคือคำเลียนเสียงธรรมชาติ เสียงพวกนี้อาจารย์อารากิจะใส่ไว้ในเกือบทุกฉากเลยฮะที่มีเสียงประกอบเพื่อให้เราเนี่ยคนอ่านสามารถจินตนาการว่าเสียงตรงนั้นควรจะเป็นยังไงบ้าง ยกตัวอย่างที่ดังๆ ก็จะเป็นเสียงคลื่นเวลาที่ตัวละครยืน act ที่แบบมันจะเป็นคลื่นแบบคลื่นใช่ไหมเวลาเราดูอนิเมะแต่ในมังงะมันจะเขียนว่าโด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 เนี่ยตามภาพที่เป็นมีมาริโอเนี่ยแหละฮะอย่างมังงะภาค 9ที่ผมเพิ่งซื้อมานะก็จะมีแบบวาบวูบอะไรงี้ตึงตึงตึงถ้าถามผมว่ามังงะเรื่องอื่นมีไหมต้องก็ตอบว่ามีครับแต่ว่าเรื่องโจโจ้จะใส่เยอะเป็นพิเศษขนาดฉากจูบเฮเลน่ายังมีเลยครับ เพราะฉะนั้นการทำเสียงพวกนี้มันจึงยากมาก เพราะมันต้องใช้ทั้งจินตนาการและความสมเหตุสมผล โดยวันนี้ครับผมจะมาหยิบยกเสียงที่ผมรู้สึกว่าชอบมากๆ โดยจะเริ่มจากเสียงการโจมตีทั่วไปก่อน โจโจ้ครับเป็นอนิเมะที่ทำเสียงต่อยได้ดังลั่นมากๆ ในฉากเปิดภาค 2 ครับเป็นฉากที่โจเซฟไปช่วยสโมกกี้จากตำรวจ 2 คน จะเป็นฉากที่โจเซฟเนี่ยได้โชว์พลังฮามอนครั้งแรก แต่จริงๆกับไอ้แค่ตำรวจ 2 คนไม่ต้องใช้ฮามอนหรอกครับ
จะทำกลางให้มากนัก ไอ้พวกมักกันงัก
แต่โจเซฟครับก็แถมด้วยการเปิดขวดโคลาโชว์ไปทีหนึ่ง ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าผมเป็นโค้กเนี่ยผมไม่จ้างแวนด้าฮะกูจะจ้างโจเซฟเนี่ยมาโปรโมทอย่างที่บอกครับว่าตัวโคยามะเนี่ยเขาจะเน้นไปที่ความหนักแน่นของเสียงเบส ผมเนี่ยจะรู้สึกสะใจมากเวลาเกิดการปะทะกันด้านร่างกายเกิดขึ้น หรือแม้แต่การต่อสู้ทั่วไปเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่ามันสุดยอดมากๆ มันรู้สึกมีมิติและความลึกเร้าใจกระตุ้นอะดรีนาลีน แต่เอาจริงๆ อันนี้ผมพูดเล่นนะฮะ จริงๆไม่ขนาดนั้นผมโดยรวมก็คือสะใจนั่นแหละ แม้แต่เสียงปืนเองเนี่ยยังทำให้รู้สึกได้เลย หรือแม้แต่เสียงทำลายข้าวของครับ
ตูด้วยแล้วนะ
เกือบทุก sound ทุกเสียงมันลั่นหูผมไปหมดเลยครับ แต่ถ้าถามผมว่ามีซีนไหนที่ผมชอบเป็นพิเศษก็คงจะเป็นภาค 4 ครับ ซึ่งจะเป็น fight scene ของคิระกับโจสุเกะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยจะทำการแลกหมัดกันต้องบอกเลยว่าเสียงดังฟังชัดลั่นสนั่นหูจริงๆ เสียงพวกนี้เป็นเสียงที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นเสียงที่มัน advance และจินตนาการยากขึ้นมาหน่อยตอนอ่านมังงะก็จะเป็นเสียง Stand ครับ การทำเสียงของ Stand เนี่ยมันจะต้องเหมาะสมกับตัว Stand ตัวนั้น แบบฟังครั้งเดียวรู้เลยฮะว่าเป็นตัวนี้ อย่างเสียงหยุดเวลาของดิโอ โดยในตอนแรกครับเรายังไม่รู้แน่ชัดว่า Stand ของดิโอหรือว่า The World เนี่ยมันทำอะไรได้ เสียงหยุดเวลาในตอนแรกจะฟังดูเหมือนมันก้ำๆกึ่งๆครับ และพอถึงตอนที่ต้องโชว์ความสามารถในการหยุดเวลาจริงๆ เสียงก็จะออกมาชัดเจนแบบนี้ครับ
ザ・ワールド、時よ止まれ、止まれ時よ。
และจริงๆ หลายคนก็น่าจะรู้ครับว่าเสียงหยุดเวลาของโจทาโร่นั้นจะแตกต่างจากของดีโอมากเลย อีกเสียงหนึ่งที่ผมฟังแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเอกลักษณ์ที่สุดเลยก็คือเสียงกดระเบิดของคิลเลอร์ควีน ความรู้สึกมันจะเป็นแบบคนที่โดนกดระเบิดเขาหายไปเลยครับ เสียงอีกแบบหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นเอกลักษณ์ของโจโจ้เลยก็คือเสียงการเปิดใช้งาน Stand ที่ Stand แต่ละตัวของผู้ใช้เนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป ตามลักษณะและความสามารถของ Stand ตัวนั้น อย่างบูจาราตี้ครับที่มี Stand เป็น Sticky Finger ความสามารถครับเลยจะเป็นการเปิดซิปไปอีกโลกหนึ่งได้
スティッキーフィンガー
อาบัคคิโอครับที่มี Stand เป็น Moody Blues ที่สามารถเล่นเหตุการณ์ย้อนกลับได้แบบสดๆเหมือนกับการเล่นเทป
ムーディーブルース。
โจสเกะครับที่มี Stand เป็น Crazy Diamond เสียงก็จะออกไปทางแบบประกายเพชรๆหน่อย
เรียกได้ว่าปรี๊ดแตกขั้นสุด
หรือจะเป็นโรฮังครับที่เขาจะเป็นนักเขียนการ์ตูนและจะมี Stand เป็น Heaven Door การปล่อย Stand ออกมาก็จะเป็นการตวัดปากกาครับ
Heaven's Door
หรือที่ผมชอบมากที่สุดครับอย่างมิยาโมโตะที่จะมี Stand เป็น Enigma ที่มีความสามารถเป็นการเก็บคนหรือสิ่งของไว้ในกระดาษได้
ช่องโหว่ของอินิกมาของฉันก็จะเสร็จสมบูรณ์
โอเคครับ ก็น่าจะเกือบหมดแล้วสำหรับเรื่องเสียงของโจโจ้นะครับ อาจจะผิดพลาดเรื่องชื่ออะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าผมเป็นคนที่ออกเสียงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะมีคนมาบอกกับผมว่า เฮ้ยพี่จริงๆแล้วภาค 7 เนี่ยมันมีเสียงแล้วนะครับ ก็จะเป็นในเกม All Star Battle กับ Eye of Heaven ซึ่งก็ถูกฮะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวละครมันยังไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วก็เสียงอะไรต่างๆมา มันก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าอินเท่าไหร่ เพราะอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูในอนิเมะทีเดียวเลย ตอนผมลงคลิปนี้ก็น่าจะใกล้ถึงวันที่ตัวอย่างมันลงแล้วมั้ง ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมช่องเล็กๆช่องนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วย ครั้งหน้าเราจะมาถลกเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไรก็ต้องฝากลุ้นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับมา